โอ้ยเบรกนี่ โอ้โอ้โอ้ ขายยังได้หรอ ขายหลายอย่างเนาะ ไปหายายจันดาอยู่ไหมเนาะ โอ้ยแกอยู่ไหมเนี่ย มาสายแล้วแกจะอยู่ไหมแปดโมงกว่า ไม่มีคนอยู่เลยบอก ฮัลโหล ไปไสไปไส แม่ไปไสแม่ไปไสนี่ ฮะแม่ไปไส อ๋อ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  เดี๋ยวถามก่อน แม่ไปไสเนาะ ยายจันดาอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจักรยานหายไปหนึ่งคัน ฮะ บ้านไหนก็
เมื่อบ้านยายพุทธ
เมื่อบ้านอีกด
ครับ
โอ้
ไปเช่าเลย
ไปแต่เช้าพุ่นเหรอ
ครับ
อ้าวไปแต่เช้า
ตื่นเช้าไปเลย
ตื่นเช้าแล้วไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว คนไปให้ยังมานี่เดี๋ยวเดี๋ยว คนไปเฮ็ดยังก็ โอ้ยไปแล้วก็บ่เห็นมา ว่าแล้วบ่เห็นเพิ่น
ไปยังไงเลยไปตั้งแต่เช้ามืดพุ่นเลย
ไปไปตั้งแต่เช้ามืดพู้
ครับ
กลับมาจะโมงกับบ่จัก
บ่ยักเลยว่ากลับมาจะโมง
ว่าสิเอาผ้าถุงอิหยังให้เพิ่นนะ เดี๋ยวเลือกให้เลยก่อนสั่น เนาะ เดี๋ยวเลือกให้เพิ่นได้ใส่ได้อะไรคะลูก อุ้ย
กินแล้ว
ฮะ
ไม่
อะไรนะ ต้มมาม่า
โอ้ยเขามัน
มันเมื่อกี้กับเขาเนาะ
กินอาหาร
ตอนเที่ยงพูนะ
ครับ
จะให้เลือกเสื้อผ้านี่นะ
มันตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเร่งเลย
โอ้ยมาเสียเที่ยวเลยอ่ะ ป้าจะให้เพื่อเลือก อ้าจะสิบ้านเลยบ่เห็นก็บ่เห็นเนาะมาเจ้ามาเอาอันนี้ก็สั่น เสื้อผ้าเจ้าเอาอยู่บ่ เสื้อผ้าเจ้าน่ะ
เอาอยู่ครับ
อ่ะ วันนี้หนูมีหม้อกับ มารับก่อน <laughs> บ่เห็นยายจันดาให้ผัวมารับนะคะ เจ้าเอาอยู่บ่เสื้อผ้า หืม
เอาครับ
บ่เดินเป็นยืนตัวพุ่นตัวพุ่นเออเนี่ยแหละ
เอาอยู่ครับเสื้อผ้า
เอามา เอาอยู่เนาะเอาแล้วรักษาอยู่บ่ เอาเอาหมอก่อน เอาหมอเด้อ อันนี้เป็นเกลือ หมอกับเกลือ ส่วนเสื้อผ้ายายได้เดี๋ยวยาย บ้าบ้าเสื้อผ้าเจ้านี่คอยสิให้เลือกเอามา มาป้าเอาไว้ก้อนอันน่ะเอาคืนไว้ก้อนก็ได้ค่ะลุง เอาไว้ใส่มีหมอนะคะ หมอกับเกลือ เกลือเนี่ยมีไปเอาอยู่พุ่นเด้อยู่แถวใดบุจำไม่ได้ละ อ่าเสื้อผ้านะ จะเลือกก้อนเอาเสื้อผ้าแบบไหน
เอาเป็นไปก็ได้ครับเป็นของผู้ชายเลย
ของผู้ชายเนาะ
ครับ อืมบ่ได้
โอ้โอ้โอ้แนวเกาะก็มีแบบนี้เอา เอาเลือกก้อน ไปเลือกที่ใส่เลือกพุ่นบ่
เออ
เอาเลือกที่พุ่นก้อนมันไม่เสื้อผ้าผู้ชายแบบนั้นแหละ
เป็นเสื้อบอกครับ
แม่นไปเสื้อกางเกงบ่มีได้ เอาเอาเลือกก่อนเอาตัวนี้ก็ได้
เอาบ่ไล่เอาบ่ไล่ดอกเสื้อกัน
เออ
เอาจาก
เอาจากโต พลาดมากเลยมาเจอยายจันดา
ครับ
เอาหนูเลือกซอยปะจับซอยมา
โอ้ เอาแค่นี้เลยครับ
ฮะเอาตัวเดียวนึงนะ
ครับ
คือถูกใจตัวเดียววะหรือจะไหนหรือเอาอีกตัวนึงก็ได้นะ
ครับ เอาละ
ให้ลูกชาย
ไอ้ลูกชายเราบอกโอ้ยมันนอนบ่ตื่นบอกกันเลย
หรือว่าเอาแค่ตัวเดียวเนาะ
ครับเอาขึ้นยาวนี่แหละ
โอ้ ว้ายยายจันดานี่ชอบแบบไหนเนาะ
มันจะงามเลย
มีผ้าไหมให้แกด้วย แต่ว่าแกไม่อยู่ เพื่อหนูจะมาถึงนี่แต่ละมื้อ
พอให้เนาะ
เออแม่นเรียกงานหนู
ครับ
อืม แต่ตัวเดียวว่ายังเอาหมอเอายังมาให้แล้ว
เอาละ
เออ
บ่อยากเรื่องของผม
ให้ให้กับข้าวกับน้ำยังมื้อนี้
กินมาม่าเลยครับ
กินมาม่าที่เพิ่นให้บ่
ครับ
มาม่าต้มใส่ไข่บ่
ครับ
เออ
ต้มใส่ไข่กิน
ใส่ไข่
กินจะ
กางเกงเจ้าบ่มีนะกางเกงหนูนี่นะมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเบิดเลย
เออถ้ากางเกงผมเอาอยู่ดอกเสื้อมัน
เออนี่ผ้าถุง
ลายอยู่ดอกเสื้อเลยใส่กัน
เดี๋ยวเลือกให้ยายจันดาเลยบอกว่าโอ้ยให้เราเลือกเองดีกว่าเนาะอ่ะ
ครับ
เนาะ
บ่ต้องเลือกใครเรา
เออแล้ว
มันบ่ที่ใจเราเราบ่เอากัน
ฮะบ่ถูกใจแล้วก็บ่เอาเนาะ
ครับ
เออแม่นะ
ครับมือ
แล้วก็แบ่ง แบ่งปันผู้อื่นบ่ถูกใจแต่ว่าเฮาก็มีโตถูกใจแล้วอยากให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่นะคะตอนนี้
ครับ
ถ้า เพิ่นบ่อยู่ก็ บ่ถูกใจเพิ่นก็บ่เอาก็ก็แม่นเพิ่นอีกนะ เออนี่
เอาซื้อไปให้เขาเจ้าน้ำ
เอ้ยแม่น
เอาอะไร
เออ
มันเอาลายก็ใส่หมดผมก็ได้
ใส่เอาหลายก็ใส่บ่เบิดเนาะเอาตัวนึงเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นให้ได้น่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
ที่เมตตา
มอบเสื้อผ้าให้ผมครับ
เออมอบเสื้อผ้าเนาะ
ให้ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ให้ถูกลอตเตอรี่ครับ
ส่วนหม้อนี่ อ่า ส่วนหม้อตัวนี้นะหนู นี่เด้อหม้อตัวนี้นะ
ครับ
หนูสั่งซื้อมาหนูใส่เทื่อเดียว หนูเห็นบ่ค่อยมีหม้อหนูก็เลยเอาหม้อมาให้ บ่แม่นหม้อเขาเอิ้นกระทะเนาะ
ครับ
กระทะเออ เฮ็ดหยังกินต้มมาม่า
ต้องมาม่ากินนี่แหละ
แล้วสิต้มมาม่าจักมื้อบัดนี้จนเบิดพุ่นบ่
จากนั้น
เออแต่ว่าตอนนี้ก็คือ กินแต่มาม่าซุมื้อบ่กับไข่อะบ่
บอกกิน
กินปลากินหยังสิบ่อ๋อ
ครับ กินปลาทูกินน้ำ
กินไปทงปลาทูไป เออ
กินกับไก่ ตำมะเขือนะคนมะเขือแบบที่ว่า
หืม ฮะ ต้มมะของมะเขือไปเนาะ
ครับ เป็นมี
แค่เดี๋ยวหนูจังมาหายายจันดาใหม่
ครับ
พรุ่งนี้จะได้มาไหมงานหนูมันหลายอะนะ
แต่ว่า
โอ้ มาแล้วบ่เห็นเสียเที่ยว
ผมสิบอกเราอยู่ดอกนี่
ค่ะค่ะ
อันนี้บ่ทันเราว่าเราเราตื่นเช้าเราไปเลยมื้อเช้านี่
อืม อ๋อแล้วไปให้ยังกับบ้านอ่ะ
แต่ว่าบ่อยากนี่ครับ
บ่จักเลยเห็นได้จักรยานไม่ท่องเที่ยวขนาด
ครับ ครับ
เอ้ยแต่ละบตาบ่เห็นหู
เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นบ่ได้อยู่เลยเพิ่นได้จักรยานไป
เออเพิ่นไปเลาะแล้ว ไปบัดนี้ มาเพิ่นก็บ่กินด้วยอาหารเม็ดหมาบัดนี้สิเลือกหาเลือกกินให้เพิ่น
ไปต้มมาม่า
ต้มมาม่าอีกเจ้อ
ครับ
เออ
แล้วไปต้มมาม่าเท่านี้
เออบ่เป็นหยังต้มรส ผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตา เลยพี่บ้าหอบฟางไปทั่วทีบแล้วค่อย <laughs> ผู้ใดเห็นว่ายายน่ะเฮ็ดหยังน้อซั่น โอ้ดูนะคะ ไปทางไหนต่อเนาะ มันมีโปรแกรมหลายอยู่แต่ว่าที่เราจะไปแต่ละที่นี่คือ มันระยะทางมันใกล้กันนะคะจากไปบ้านผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าเฮากะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านเมตตา คนบ้านๆอย่างเรานะคะ เมื่อเพิ่นเมตตาเฮาก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ เราบ่เห็นยายจันดา ไปทางนี้หรือทางนี้ดี คิดก่อนคิดก่อน คิดก่อนวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะเพราะว่า มันใส่มาแล้วมันปวดหัวหมดเลยนะคะปวดแบบหนักมากเลย บางทีจนได้กินยาพารามัน <laughs> แก้นะคะแก้ปวดหัวไปเลยนะคะเพราะมันคุมเฮาเนาะ คลิปนี้มาดามโมโพก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ